สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในทุกๆสัปดาห์กับรายการพลิกตำนานร้านดังทางช่อง True Vision แห่งนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาท่านกลับไปยังย่านเยาวราช เพื่อตามหาของอร่อยที่ยังมีรออยู่อีกค่ะ ซึ่งถนนเยาวราชแห่งนี้นะคะ เป็นย่านชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ แล้วก็ยังได้สมญานามด้วยนะคะว่าเป็นถนนสายทองคำซึ่งเป็นแหล่งรวมร้านทองคำรูปประพันธ์เก่าแก่คุณภาพดี และยังเป็นที่รวบรวมสุดยอดร้านอาหารอร่อยหลากหลายร้านค่ะ เสน่ห์ของเยาวราชนะคะที่เห็นได้จากอดีตถึงปัจจุบันก็คือ การที่เป็นแหล่งรวมของอาหารที่หาทานได้ยาก เพราะว่าอาหารของที่นี่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์และก็รสชาติเฉพาะตัวค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแบบข้าวจานเดียว ข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าขนมค่ะ ซึ่งก็จะขายตามร้านเล็กๆริมทางเดิน หรือหากจะเสาะหาเข้าไปในตรอกซอกซอย บางเมนูที่ท่านหาทานไม่ได้เนี่ยก็อาจจะพบที่นี่ได้ค่ะ วันนี้นะคะทางรายการพลิกตำนานร้านดังก็จะพาท่านไปพลิกหาตำนานของก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันค่ะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั้นนะคะก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือเป็ดพะโล้และก็เป็ดตุ๋นยาจีนค่ะ เป็ดพะโล้ที่ว่านะคะก็คือการนำเป็ดเนี่ยไปเคี่ยวกับเครื่องพะโล้ ส่วนเป็ดตุ๋นเนี่ยก็จะนำไปเคี่ยวกับเครื่องยาจีนค่ะ จะทำให้เนื้อเป็ดเนี่ยจะมีรสและก็กลิ่นหอมแทรกอยู่ในเนื้อเป็ดนั่นเอง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่รสชาติดีนะคะอยู่ที่เนื้อเป็ดแล้วก็รสของน้ำซุปค่ะ ร้านฮะมังกรเจ้าเก่าแก่ที่รับประกันความอร่อยมาหลายชั่วอายุคนเนี่ย ชามเด็ดของที่นี่นะคะ สามารถอร่อยได้ทุกเส้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก เส้นใหญ่ หรือว่าหมี่เป๊าะค่ะ นอกเหนือจากเส้นแล้วนะคะ เนื้อเป็ดแล้วก็เครื่องในของที่นี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงค่ะ หากจะเริ่มความอร่อยของที่นี่ แนะนำเลยนะคะ ให้สั่งแบบน้ำมาทานก่อนค่ะ จะได้ซึมซับรสชาติความกลมกล่อมของน้ำเป็ดพะโล้แล้วก็เครื่องยาจีนค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยสั่งแบบแห้งมาทานให้อิ่มท้องกันต่อค่ะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวนั้นนะคะ แทบจะไม่ต้องปรุงรสกันเลยค่ะ เพราะว่ากลมกล่อมหอมแล้วก็หวานดีอยู่แล้วค่ะ บรรพบุรุษของร้านฮะมังกรขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาตั้งแต่สมัยที่อยู่เมืองจีนค่ะ รวมแล้วนะคะเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 80 ปีค่ะ
ประมาณ90 ปีแล้วมาตั้งแต่ ปู่ค่ะปู่ก็มาจากเมืองจีน เมืองจีนก็ขายอยู่แล้วก็พ่อก็มาเมืองไทย แล้วพ่อก็มาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด เมื่อก่อนก็ขายที่สำเพ็งอ่ะที่เตาะกัง ขายประมาณ20 กว่าปีอ่ะ แล้วก็ย้ายเข้าไปตลาดเก่า ที่ขายซอยที่ขายปลาเค็ม ตลาดเก่าประมาณ15 ปีมั้งแล้วก็ย้ายมาถึงนี่ อยู่ตรงนี้ประมาณ50 ปีไง
จานเด็ดเนี่ยอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ค่ะ ที่ขึ้นชื่อมานาน เพราะว่าใช้เป็ดโป๊ยฉ่าย ที่เนื้อนุ่มไม่เละ อีกทั้งนะคะน้ำพะโล้เนี่ยก็รสชาติดี เข้มข้นจากน้ำต้มเป็ดกับเครื่องยาจีนค่ะทำให้ได้กลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆชวนทาน ส่วนเครื่องในเป็ดนะคะที่ใช้เนี่ยก็สดใหม่ เพราะว่าล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็นำไปแช่ในน้ำแข็งค่ะ ลูกค้าที่มาทานเนี่ยนิยมสั่งเส้นหมี่เป๊าะหรือว่าเส้นบะหมี่เหลืองแบบแบนนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเครื่องของก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามอร่อยของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะ มีทั้งเลือด เนื้อเป็ดพะโล้ เครื่องใน และหากใครนะคะชอบความพิเศษหน่อย ก็สามารถสั่งไส้แก้วมาทานเพิ่มกันได้ค่ะ ไส้แก้วที่ว่านี้นะคะก็คือไส้อ่อนของเป็ดค่ะ ที่ทางร้านเนี่ยนำมาขูดเอาไขมันออก แล้วก็ใช้วิธีทำความสะอาดแบบโบราณ ด้วยการแช่น้ำขี้เถ้าค่ะ เหตุก็เพราะการทำแบบนี้เนี่ยจะสามารถล้างสิ่งสกปรกได้ดีมากกว่าค่ะ ส่วนเนื้อเป็ดที่เราเห็นกันนั้นนะคะ ทางร้านเนี่ยก็จะนำเป็ดโป๊ยฉ่าย ซึ่งก็เป็นเป็ดที่มีขนาดใหญ่ เนื้อแน่น แล้วหนังเนี่ยก็ไม่มันจนเกินไปค่ะ นำเป็ดที่ว่านี้นะคะมาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปต้มในน้ำที่เตรียมเอาไว้ ในหม้อใบโตนะคะที่ใช้ต้มเป็ดเนี่ยก็จะมีเครื่องพะโล้ยาจีนประกอบอยู่ด้วยค่ะ ในระหว่างที่ต้มนะคะ ทางร้านเนี่ยบอกกับเราด้วยค่ะว่าจะต้องคนเป็ดอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ เป็ดจะไหม้แล้วก็จะเสียรสชาติค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เวลาต้มเป็ดประมาณ 45 นาที ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเนื้อเป็ดก็จะไม่อร่อย เมื่อเป็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปราดกับซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสัน ที่ไม่ราดซีอิ๊วตั้งแต่ก่อนต้มนั้นก็เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปเป็ดเนี่ยมีสีดำไม่ชวนทานค่ะ เป็ดบางส่วนนะคะจะนำขึ้นมาแขวนไว้ ส่วนอีกส่วนเนี่ยก็จะนำไปสับเป็นชิ้นๆเพื่อทำเป็นเป็ดตุ๋นค่ะ เป็ดตุ๋นของร้านฮะมังกรเนี่ยถือได้ว่าขึ้นชื่อมากค่ะ เพราะว่าหากใครมาสั่งหลังเวลาเที่ยงเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทานกันแน่นอนค่ะ เป็ดตุ๋นนั้นนะคะได้จากการนำเป็ดพะโล้ที่ต้มแล้วเนี่ยนำขึ้นมาพักความร้อนเอาไว้ หลังจากนั้นก็จะสับเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็จะนำไปตุ๋นในกระทะทองเหลือง ที่จะต้องใช้กระทะทองเหลืองนั้นนะคะ ก็เพราะว่าสามารถเก็บความร้อนได้ดี แล้วก็ทั่วถึงค่ะ จะทำให้เป็ดเนี่ยสุกเร็วแล้วก็เปื่อยได้ที่นั่นเองค่ะ ร้านฮะมังกรแห่งนี้เนี่ยใช้เป็ดวันหนึ่งนะคะ ประมาณ 20 ตัวเชียวค่ะ นี่เองคงการันตีความอร่อยได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ
แรกๆเป็ดมาถึงใช่ไหมเราต้องล้างสะอาดในท้องเนี่ยมันมีเลือดมีอะไรอ่ะแล้วก็ล้วงให้สะอาด แล้วเสร็จแล้วก็เสล็ดน้ำให้มันแห้งก่อน แล้วค่อย น้ำเดือดแล้วใส่พวกเครื่องลงไปต้ม ต้มเสร็จเอาเป็ดลงไป ต้มประมาณให้เป็ดมันเดือดแล้วเราก็ ตักขึ้นมาเสล็ดน้ำให้ออกแล้วก็ลงไปต้มใหม่ต้มเสร็จ ต้มให้สุกนะเป็ดสุกนะแล้วก็มาสับ เราจะเป็ดว่า ตัวหนึ่งเป็นกี่ชิ้นแล้วแต่เราจะสับ สับแล้วเสร็จแล้วเราลงไปน้ำพะโล้ แล้วก็มีใส่เครื่องปรุงลงไปอีก แล้วเราไปตุ๋นประมาณ3 ชั่วโมง เป็ดจะนิ่มจะอร่อยเข้าเนื้อไง
หลังจากขั้นตอนการเตรียมเป็ดแล้วเนี่ยน้ำที่ได้จากการต้มเป็ดก็คือน้ำซุปนั่นเองค่ะ น้ำซุปของที่นี่เนี่ยจึงมีรสชาติเข้มข้นหอมแล้วก็หวานเป็ดพะโล้ค่ะ อีกทั้งนะคะสีสันก็สวยน่าทานเป็นอย่างยิ่ง ใครที่เดินผ่านไปมาหน้าร้านเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมจนต้องเดินเข้ามาลองลิ้มชิมรสกันเลยทีเดียวค่ะ ร้านแห่งนี้นะคะมีเส้นบะหมี่แบนหรือว่าหมี่เปาะที่หาทานไม่ได้ทั่วๆไปไว้บริการด้วยค่ะ เส้นบะหมี่เนี่ยทำมาจากไข่จึงเพิ่มรสชาติเวลาทานได้มากขึ้น หากใครที่ชอบรับประทานแบบแห้งทางร้านเนี่ยก็มีไว้บริการค่ะ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้แบบน้ำเลยทีเดียว อีกเมนูนะคะที่ทางรายการเนี่ยไปชิมมาแล้วก็อยากจะบอกต่อค่ะนั่นก็คือข้าวหน้าเป็ดค่ะ ทางร้านนะคะใช้เป็ดพะโล้มาสับเป็นชิ้นโตๆ วางราดบนข้าวสวยร้อนๆที่ใช้ข้าวอย่างดีเม็ดสวย จากนั้นนะคะก็ราดด้วยน้ำพะโล้อีกหน่อย ทานคู่กับน้ำส้มที่ทำเองอร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะ และน้ำส้มของที่นี่นะคะจะออกรสเปรี้ยวนำมากสักหน่อยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
อ๋อมีขายเป็ดทั้งตัวด้วย มีคนมาสั่งค่ะเพราะว่าจะไหว้เจ้า แล้วจะทำอะไรอ่ะก็มาสั่งก่อนวันหนึ่ง แล้วก็ต้มให้ กุดจีนสารทจีนแล้วก็มีเป็ดมีไก่ มีหมู มีหลายอย่าง เมื่อสมัยก่อนหันก็ถูกนะ ก็ใช้ห่านมากเป็ดมาก ตอนนี้ก็หันไม่ไหวแล้วก็แบบ ใช้เป็นเป็ดที่คัดมาอย่างดีเลย
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ของว่างทานเล่นก็มีเปาะเปี๊ยะสดที่ทำเองเช่นกัน เครื่องเคราเนี่ยก็มีทั้งกุนเชียง หมูตั้ง เต้าหู้ ถั่วงอก และก็แตงกวาหั่นยาวค่ะ เมื่อสั่งทานเนี่ยเขาก็จะทำกันสดๆ เริ่มจากการนำแผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะมาวาง ใส่เครื่องที่เรากล่าวมาข้างต้นทั้งหมด พันให้ได้รูป จากนั้นนะคะก็นำไปราดกับน้ำที่เตรียมเอาไว้ สุดท้ายเนี่ยก็โรยหน้าด้วยไข่ยีจึงนำมาเสิร์ฟค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ ที่เด็ดของเมนูนี้เนี่ยอยู่ที่น้ำราดค่ะ ต้มให้ได้น้ำซุป แล้วก็นำไปปรุงรสด้วยมะขามเปียก น้ำมันหอย น้ำมันงา แป้งเท้า แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย น้ำตาลก้อน และสุดท้ายก็คือกระเทียมเจียวค่ะ ที่ต้องใช้แป้งถึง 3 ชนิดก็เพราะว่าไม่ให้น้ำราดคืนตัว และก็ให้ได้รสชาติที่ดีด้วยค่ะ เมื่อเห็นส่วนประกอบที่มากขนาดนี้จึงเชื่อได้เลยนะคะว่า รสชาติของน้ำราดเปาะเปี๊ยะนั้น รสชาติดีจริงๆค่ะ เพราะว่ามีรสหวานกลมกล่อมมากค่ะ
ปอเปี๊ยะสดใช่ไหมฮะที่ทำน้ำใช่ไหมฮะ เอาน้ำไปต้มก่อน ต้มให้เดือดก่อน แล้วเดี๋ยวนี้ก็ใส่คนอกันนะเมื่อก่อนใส่ขนมหมูไงเดี๋ยวนี้ใส่คนอ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่ชูรส ใส่น้ำมันหอย ใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วก็ลงไปต้ม ให้เดือด แล้วก็ใส่แป้ง แป้งมันแป้งเท้า แล้วก็แป้งข้าวเจ้า3 อย่าง ให้มันเหลือดแล้วก็ใส่ลงไปให้มันน้ำมันเหนียวอ่ะ เหนียวเสร็จแล้วก็กระเทียม เจียวแล้วก็เจียวเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันงาถึงจะหอม
สำหรับวันนี้นะคะ รายการพลิกตำนานร้านดัง ได้นำท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานของเรากันไปแล้ว หากอยากลองไปลิ้มรสทานด้วยตัวเอง ไม่ยากค่ะ ร้านฮะมังกรตั้งอยู่ในซอยมังกร ตรงข้ามกับ วัดกันมาตุยาราม เบอร์โทรศัพท์นะคะก็คือ 02-222-6465 ค่ะ
อ๋อคือว่า ของเสร็จจริงๆนะฮะ9:30ถึง5 โมงเย็น5 โมงเย็นถ้ามีลูกค้ามาแล้วก็ยังไม่เก็บ แล้วก็ยังต้อนรับลูกค้าอยู่เปิดทุกวันค่ะลูกค้าคือว่าสมัยก่อนนะมีพวกแบงก์อ่ะ แบงก์กสิกรแบงก์กรุงไทยแบงก์อะไรมาก็มาประมาณเที่ยง มาจองที่ลูกค้ามาจากสิงคโปร์มาจากเมืองจีน มาจากไต้หวัน มากินที่นี่ มากินเสร็จใช่ไหมก็บอกพรุ่งนี้เช้าเครื่องบินมาออก7 โมง6 โมงครึ่งมาเอาของเอาบะหมี่5 ห่อเส้นใหญ่5 ห่อแล้วคือว่าตอนเย็นเราก็เตรียมให้เรียบร้อยน้ำซุปอะไรเตรียมให้เรียบร้อยเข้าช่องฟิตพรุ่งนี้เช้าก็มาเอาไปเอาแล้วเครื่องไปเลยลูกค้าเต็มร้านแล้วก็ดีใจนะลูกค้าสมมากันเองกันเนี่ย กินแล้วก็ชื่นชมว่าเนี่ยของอร่อยอย่างนู้นอย่างนี้ขายไม่แพง ใช้ของอย่างดี
รายการของเรานะคะหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ และสำหรับอาทิตย์หน้ายังจะมีร้านดังขึ้นชื่อมารอนำเสนอความอร่อยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเช่นเคย อดใจรอกันสักหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ